ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ ในช่วงของวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้าของเดือนกันยายนนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้เราเข้ามาฟังกันก่อนว่าเป็นอย่างไร ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านที่เกิดอยู่ในสามวันนี้จะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในช่วงของวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้าของเดือนกันยายนนี้ ในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นจะดีมีโชคมีลาภหยิบจับอะไร ก็จะมีความสำเร็จทำอะไรก็มีคนคอยยกย่องมีคนเทิดทูน มีคนสรรเสริญท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินก็ดีการงานก็ดีในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ในระหว่างวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้าท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์ จับเงินก้อนบางคนจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีในระหว่างนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น มีความโดดเด่นอย่างมากการงานก็หาง่ายการเงินก็หาคล่อง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าดวงก็ดีอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในสามวันเกิดนี้จะหยิบจับทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์การงานก็จะดีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ทำงานอะไร ก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันการเงินก็หาง่าย การงานก็หาคล่องทั้งหมดสามวันเกิดนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทางนั้น เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้กันก่อนว่าเป็นอย่างไรในช่วงของวันที่สิบสาม ถึงวันที่สิบห้านี้ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไร คนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงของเดือนกันยานี้จะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดายเรียกว่าทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือเงินทองนั้นก็จะไม่ขาดกระเป๋าจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในช่วงของเดือนกันยานี้ การลงทุนนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์อยู่แล้ว ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ มีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกด้วย มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้นมีโอกาสดีๆในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่านอีกด้วย ท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในช่วงของวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้านี้ท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้เงินทองนั้นจะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ย่อมจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้และจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆนั้น จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในช่วงของวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้านี้นั่นถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่น โชคลาภก็มีสิ่งดีๆนั้นจะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ ในวันเสาร์นั้นถือว่าดวงของท่านนั้นในช่วงของเดือนกันยามีความโดดเด่นทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมจะเกิดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวท่านทั้งนั้น การคบคนก็อีกเช่นเดียวกันจะมีโชคมีลาภเขาจะนำโชคนำลาภมาหาตัวเรา ในช่วงนี้ถือว่าดวงของเรานั้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ทำอะไรท่านรีบทำได้เลยการงานดีการเงินดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่านอยู่ในช่วงนี้ต่อมา คนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงนี้ก็ถือว่าหยิบจับ ทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันจะไปเหนือไปใต้ก็มีคนคอยดูแล มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนนับหน้าถือตาท่านท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์เรียกว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก เกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านจะได้งานที่ดีทำทำแล้วจะมีชื่อเสียง ทำแล้วจะมีคนยกย่องท่านอีกมากมายถือว่าในเรื่องของการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนที่ไม่มีงานทำก็จะได้ ในช่วงนี้ถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือน กันยายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็มีความสำเร็จเงินทองก็หาง่ายการงานก็หาคล่องเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนกันยานี้ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก การงานหาง่ายการเงินก็หาคล่องนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นที่เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาหารือกันได้นี่ก็คือคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกมานี้ จะมีมูลความจริงให้ท่านเก็บไปคิดและเก็บไปพิจารณาให้ท่านได้รับฟังกันในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า นี้ ก็ให้ท่านรีบทำได้เลยไม่ว่าจะลงทุนอะไรทำอะไร จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายคนรักคนใคร่ก็ช่วยเอาอกเอาใจนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างในช่วงของเดือนกันยา นับว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีผลดีเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงนี้แต่ในช่วงของเดือนกันยายนต้นตอนต้นๆนี้นั้นท่านอย่าเพิ่งลงทุนอะไรคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรต้องคอยระมัดระวังอาจจะมีการขาดทุนได้ ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะลงทุนของเล็กของใหญ่อะไรก็อย่าเพิ่งไปลงให้ท่านเลื่อนไปก่อนจะเป็นการดีแต่ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าในช่วงนี้ก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้างในเรื่องของรายจ่าย อาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้อาจจะจ่ายค่ารถค่าบ้านค่าเช่าต่างๆอะไรอันนี้ก็ย่อมจะมีเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้แต่ในเรื่องของการงานจะดี ในช่วงของวันที่สิบหกไปแล้ว ในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นก็จะเอ่อคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นั่นก็จะมีโชคมีลาภอีกในช่วงนี้ ในช่วงของวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า นี้ท่านจะทำอะไร ในเรื่องของการค้าขายก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะขายอะไร ก็จะได้เป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์วิ่งรถขายก็จะได้ เงินได้ทองจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาอุดหนุนท่าน หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างทั่วไป ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำหยิบจับอะไร ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งหมดสามวันเกิดที่อยู่ในช่วงนี้นั่นก็คือท่านที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ ในระหว่างวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้าของเดือน กันยายนนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทั้งนั้น สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาทดแทน ในช่วงนี้ถือว่าท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้ จะมีคนคอยช่วยเหลือและจะมีกำไรกำไรด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัย ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์สามวันนี้ต้องระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้น บางทีก็มีเกิดขึ้นกับตัวเราหรือบางทีก็อาจจะมีเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวคนที่อยู่ใกล้ชิดติดกับตัวเราอีกอย่างให้ท่านระมัดระวังไว้บางทีบางครั้งนั้น อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของอุบัติเหตุท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์สามวันเกิดนี้ ในเรื่องอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเราประมาทถ้าหากว่าเราไม่ประมาทก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการดูดวงการทำนายทายทักนี้เราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจกับผู้จัดทำรายการ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันในวันนี้จงโชคดีท่านนึกคิดอะไรท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา ให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี